อัน เอฟ ซี ของสาวเหมยเนาะอ่าติดตามทางน้องพลอยเพิ่นนี่เนาะชื่ออัน
โดย
YouTube ก็ชื่อจังได๋น้องล่ะ
ช่อง YouTube ก็น้องพลอย Channel เนาะ
น้องพลอย Channel นี่นะมื้อนี้ก็มานำกันสองคนทีมงานก็เพิ่นยังบ่ออกมาบ่รู้ว่าจุดหมายปลายทางไปทางใดเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น ก็เลยพากันออกมาถ่าอยู่นี่มื้อนี้เนาะ
แม่นบ่มีทางไปเด้เด้อจ้ะบางคนนี่เออบางคนนี่เห็นอันน้องพลอยนี่บางคนเอ้ยสนใจน้องพลอยเด้ว่าซั่นเออเพิ่นโสดบ่เออ กะสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ เอฟ ซี กันเบิดซุผู้ทุกคนเนาะมาพบพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้ก็ได้มาหาอ่ามาหาเล่นนั่งเล่นทางอ่าอยู่ Amazon เนาะก็ยังบ่ได้ไปทางไหนดอกมื้อนี้นะคือบ่มีทางไป <laughs> อ่าแนวใดก็ทางนั้นสาวเหมยเองก็สิมาให้ เอฟ ซี หรือว่าอ่า เอฟ ซี แหละเนาะอ่ะได้เห็นนำกันว่าซั่นซะมื้อนี้ก็บ่มีทางไปก็มาอยู่ในอัน Amazon ก็ก็อีกอย่างก็ทางสาวเหมยเองก็มีเรื่องแบบค้างคาใจแหน่เนาะก็มีก็สิได้ออกมาเว้าเลยเนาะอ่าอ่าเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทางสาวเหมยก็มานำกันสองคนมื้อนี้นะมากับน้องพลอยพร้อมเนาะเออมื้อนี้ก็ทีมงานก็ยังบ่ได้ออกมาเนาะก็เลยมาแต่สองคนแบบสาวเหมยกับน้องพลอยมากินนำกันก็ฝนบ่ได้ตกมาก็ถือว่าหลายมื้อแล้วแซ่บมาเริ่มกินนำกันนี่นางพลอยก็มานำกัน
โดยสบายดี
โดยสบายดีทางน้องพลอยเพิ่นเนาะ
โดย มาสองคนมื้อนี้
<laughs>
ทีมงานบ่ครบ บ่ได้ไปไสเด้
แม่นว่าสิอันว่าสิไปอันหาสาวโสดทางนั้นก็ยังบ่รู้เนาะยังคิดแผนการบ่ได้บ่รู้สาเหตุยังคิดแผนการบ่ได้ <laughs> จักสาวโสดสาวโสดอยู่ทางใดว่าซั่น
เลยพากันมานั่งกินต้มโหมอยู่นี่ล่ะ
แม่นแม่น
บ่มีทางไปเด้
แม่นเป็นจั่งใดความรู้สึกนางพลอยได้เข้ามากินอันอยู่ Amazon
เป็นจั่งใดเนาะ
แซ่บบ่
เพราะว่ามันเคยมีเนาะอยู่บ้านเราเนาะ
แม่นบ่ความหมายน่ะมีมีแล้ว Amazon มีหลาย
แต่หมายถึงหม้องนี้เนาะ
เออหมายถึงว่ามี <laughs>
เป็นแนว
บ่ความหมายคิดว่าเจ้าบ่เคยแบบมีมีหลายแบบแต่ความหมายอยู่ในเซเว่นเด้แต่แถวเซโนเรานี่ทางแหว่งเอ่อสามแยกทางแหว่งหั้นก็มีแม่นบ่
แม่น
ก็บ่ได้มี
แต่หม้องอื่นก็มีหั้นแหละเนาะ
เป็นจั่งใดสิมาถามน้องพลอยเนาะอ่าเฮ็ด YouTube เนาะเจ้าก็เนาะทางน้องพลอยนี่หลายคนก็น่าจะรู้ดีแล้วว่าทางน้องน้องพลอยก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าผ่านแล้วบ่
มันก็คือประเด็นตอนแรกแรกที่เฮ็ดช่องเนาะ ก็คือมันผ่านแล้ว แต่ว่าก็ได้ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยหกเดือน ก็คือไปแล้วตอนแรกก็ความตั้งมกตั้งใจก็บ่ได้ว่าสิปะช่องดอก
เออ
ก็ ตอนแรกก็ว่าไปนำเฮ็ดงานนำหรือว่าก็เฮ็ดช่อง แต่ผัดไปผัดบ่คือที่คิดซะบาด
อืม <laughs>
ไปแหละมันเฮ็ดงานเมื่อยแบบเจ้าของบ่เคยเฮ็ดงานตอนแรกคิดไปคิดว่ามันสิง่ายสิสบายแบบเออวันหยุดก็ถ่ายคลิปลงอิหยังแบบนี้เรื่อยๆแต่พอไปแล้วมันบ่เป็นคือที่คิดบาดทีนี้หั้นมันเฮ็ดงานเมื่อยมื้อหยุดก็บัดอยากพักซะแต่ว่างานหยุดงานนี่มันมีวันหยุดคุมื้อคุมื้อเดะ
อืม
หลังจากนั้นพี่ก็มาเฮ็ดช่องบัดทีนี้ก็เลยแบบบ่ถือกับคนห้องคนงานหั้นนี่แหน่เพิ่นบ่มักเราหั้นนะมันบ่มีผู้คนที่มักเราแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น
แล้วก็กลับมาบ้านบัดทีนี้แล้วก็มากลับมาก็ตอนแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดช่องแล้วล่ะบ่ได้เห็นทีมงานไปเออหมู่คู่ไปตาม่วนไปหยังก็คืออยากไปอีกบาดนี้ก็เลยช่องเจ้าของก็ยังเข้าได้หั้นนี่ก็เลยกลับมาเฮ็ดช่องก็เลยได้มากับทีมงานนี่แหละ
วางของวางโฆษณาโฆษณากันนั้นได้คือเก่าบ่
บ่ได้
อืมเอาจะเฮ็ดจะถ่ายลงแล้วถิ่มลงโลดบ่
แม่นมีแต่ถ่ายไปเรื่อยๆเพราะว่าไปถามหมู่ที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube เพิ่นรู้หั้นนะ
อ๋อๆเพิ่นว่าจั่งใดซะ
เพิ่นบอกว่าถ่ายเรื่อยๆให้โฆษณามันเปิดแล้วก็แบบจั่งสิได้แบบการโฆษณาได้เงินแบบจะสร้างรายได้อะนะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนถ่ายไปซื่อบ่ได้สร้างรายได้
อ๋อ สองมา สองมาก็คือทางเจ้าน่ะปิดปิดแบบอันปิดช่องมาจะหกเดือนบ่ได้ถ่ายคลิปนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นหกเดือน กว่า
ฝากอัน เอฟ ซี ของเสมอเนาะอ่าติดตามทางน้องพลอยเพิ่นนี่เนาะ
โดย แม่น
ชื่ออัน YouTube จะชื่อจั่งใดน้องล่ะ
ช่อง YouTube ก็น้องพลอย Channel เนาะ
น้องพลอย Channel เด้นะมื้อนี้ก็มานำกันสองคนทีมงานก็เพิ่นยังบ่ออกมาบ่รู้ว่าจุดหมายปลายทางไปทางใดเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย แม่นก็เลยพากันออกมาถ่ายอยู่นี่มื้อนี้เนาะ
แม่นบ่มีทางไปเด้เด้อจ้ะบางคนนี่เออบางคนนี่เห็นอันน้องพลอยนี่บางคนเอ้ยสนใจน้องพลอยเด้ว่าซั่นเออเพิ่นโสดบ่เออก็ถามนี่บางคนแหละทางสาวเมยเองก็ไปนำกันแต่ก็บ่ได้รู้ดอกอ่าว่าทางน้องพลอยเพิ่นโสดบ่แนวใดหั้นนะแต่ก็สิมาถามทางน้องพลอยเลยว่ามีอ่าคนจองหัวใจแล้วบ่
คันถามว่าตอนนี้มีบ่แบบเอ้ยคันคันถามส่วนหลายทักมาสิบ่แม่นทางแบบทางจีบทางหยังเดะ
เออ
เป็นทาง เอฟ ซี ทักมาแบบเออขอเฟซขอ LINE ผู้สาวบ่ทักมาจีบคันเพิ่นอยากจีบให้ติดต่อผู้นั้นผู้นี้ให้แต่บ่แม่นจีบเราทักมา
เออ เสียใจ
แบบให้เราแบบติดต่อผู้นั้นผู้นี้ให้และส่วนหลายสิเป็น เอฟ ซี ทักมาให้กำลังใจแบบนี้แต่คันถามว่าเดี๋ยวนี้นะมีแล้วบ่แบบผู้มาจับจองหัวใจอิหยังแบบนี้นะคือตอบได้เลยแบบเต็มปากเลยว่าบ่มี
บางคนเนาะบางคนเพิ่นก็คิดว่าเออแบบสาวยูทูบเบอร์เออน่าสิบ่อึดดอกคนลมว่าซั่นซะ
โดย
บางคนก็บ่กล้าทักเข้ามาเดะบางคนก็คิดว่าโอ๊ยบ่อึดแล้วคนสิเข้าหาแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็แม่นแหละ
แบบว่ามีแล้วเขาสิมีคนโอ้คนลมหลายอันนี้ก็บ่กล้าทักเข้ามาแบบนี้หั้นน่ะ
เออ แม่นต้องมีนั่นแหละต้องมีนั่นแหละคนลมบางคนก็ว่านั่นนี่เด้เออต้องมีนะคือทางน้องพลอยก็ยังบ่มี
อันที่จริง อันที่จริงข้อยบ่มีซะ
โสดจักเปอร์เซ็นต์
คันว่ากายร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
<laughs> สองร้อยเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เนาะทางเพิ่นก็โสดแบบทางน้องทางน้องหลาก็คิดในสมมุติว่าเนาะทาง
โดย
เอฟ ซี เออสาวเหมยว่ะอ่ะสนใจทางน้องพลอยนี่ที่คิดที่แจกได้บ่เฟซไลน์
ก็ก็แจกกันตลอดเพราะว่าส่วนหลายเราก็เฮ็ดแบบ YouTube หั้นนี่มันก็มีขึ้นในหน้าปกหน้าช่องเราอยู่แล้วเด้แบบมันสิมีเบอร์มีเฟซมี LINE มี WhatsApp ก็คือมีเบิดนั่นล่ะ
ทางน้องหลาอายุจักปีก็เอ่ยก็ลืมเลย
อายุนะสิบแปดสิบเก้าแล้ว
สิบแปดสิบเก้ารวมเป็นอยู่สี่สิบกว่า
แม่น สาวเหมย
มื้อนี้น่ะคนบ่ได้หลายมื้อนี้น่ะคนบ่ได้หลายว่าหยอกน้องเพิ่นเนาะ
เอ้ย โดย
เว้านัวหัวม่วนกันนั่นแหละมานำกันสองคนเด้คันบ่หยอกก็บ่ได้หัวเด้เออ
มีกันแต่สองคนเด้
คันบ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะโย่มานำกันสองคนหน้าตาซีเรียสใส่กันเพิ่นว่าสิว่าบ่แล้วเด้อันนี้แค่แน่แล้วทีนี้ก็เลยโอ้บ่บ่ได้เด้อผู้บ่าวอัน เอฟ ซี ของสาวเหมยเมืองนอกผู้บ่าวเมืองนอกบ่ฝั่งไทยบ่เปิดใจอายุเลยจ้ะคือว่าผู้บ่าวซะรุ่นรุ่นสี่สิบห้าสิบมาอกมาจีบอิหยังก็คิดลมได้บ่มักแบบใด
มันบ่มีสเปกตายตัวเดะแต่คันถามว่าเจ้าของเปิดใจบ่แบบคือสาวๆผู้อื่นก็บ่ได้เปิดแต่คันถามว่ามีบ่คนในใจก็บ่มีแต่ถามว่าทักมาโอ้มาลมได้บ่ได้แต่คันถามว่าน้องพลอยนี่เปิดใจบ่แบบลงคลิปหั้นนะก็แบบบ่ได้เปิดแต่ว่าตัวเองก็ใจว่างคือกันแหละเออ
อา ใครจะว่าง <laughs>
ตัวเองนี่ล่ะก็ก็จะไปถามว่าสาวเหมยใจบ่ว่างติซะ
เออสาวเหมยก็ว่างอยู่ <laughs>
ก็คือแบบ
อืม
ถ้าเอาไปเอามานี่ถ่ายสาวโสดแล้วเห็นสาวโสดได้สาวโสดมีก็เลยคิดอยากได้อยากมีแล้วบาด
อยากได้อยากได้มีผู้บ่าวนะอาโตทางน้องพลอยก็อยากได้ผู้บ่าวมัน
แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าย้านเจ้าของน้อยมีก็ได้บ่มีก็ได้เพิ่นว่าคันเพิ่นแบบอยากโอ้อยากลมกับเราอะได้บ่ได้เพราะว่าอิหยังคือน้องพลอยนี่อายุยังน้อยแม่นบ่ล่ะแต่ความคิดนี่มันก็ผู้ใหญ่แล้วหั้นนะเพราะว่า
แม่น
เอฟ ซี ได้ลงได้โอ้ได้ลมแล้วก็บอกบางคนว่าเออน้องพลอยนี่อายุน้อยแต่ว่าการเว้าการจานิสัยนี่ผู้ใหญ่แล้วความคิดเราเนาะ
อีกแล้วเพิ่นว่า
เออเรา
มาในมื้อนี้ก็มีแบบมีในการแบบอยากหัวแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเออก็มีได้แบบมีบ่แบบทาง เอฟ ซี เพิ่นแชตมาเว้าหยังใส่เจ้าบ่ดีแบบนี้หั้นนะแบบเว้าจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
โดย บ่ให้เว้านี่นะค่ะบ่อึดมันสิมีเด้อส่วนหลายที่พ้อเลย คือลามก
แนวใด ลามกแนวใดแนวใดลามกแนวใด
ก็คือแบบโทรมาหาเรา
เออ
แล้วแบบพอโทรโทรเปิดกล้องเด้สมมุติว่า เอฟ ซี โทรมาหั้นนี่บัดพอรับสายปึ๊บโอ้
ให้เห็น ให้เห็นก่อน <laughs> ให้เห็นแนวบ่ดีอีกแล้ว
บ่พ้อพ้อประจำเลยนะนั่นนะแล้วบัดทีนี้สองมาก็คือขอเฟซขอ
เออ
LINE ผู้สาว แล้วก็คือหนึ่งประเด็นคือคือสาวลาวของเราคือสาวเปิดใจนี่เนาะ
อืม แม่น
บางคนก็สิมีเฟซเป็นภาษาลาวบ่แม่นภาษาไทยแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ก็คือส่วนหลายที่คนมาขอนี่เป็นทางฝั่งไทย แล้วบัดทีนี้แล้วเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นค้นหาบ่ได้หั้นนี่จั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็มาว่าให้เราจั่งซั้นจั่งซี้เผลอๆด่าเราซ้ำบาด
ว่าเอ้ย เป็นหยังเจ้าคือมาเฮ็ดให้เข้าบ่ได้แบบนี้นะเออก็แม่นๆๆ
แม่นมันเข้าบ่ได้แบบคือเว้าไสจะบอกว่ามีเฟซมี LINE น้องก็บอกเอาน้องก็เอาเฟซเอา LINE ให้แล้ว อ้ายแบบอ้ายเลาเฮ็ดเองบ่ได้แบบซั้นน่ะนะเอาเฟซเอา LINE ให้แล้วอ้าวไสน้องว่ามีเฟซน้องก็เอาเฟซให้อ้ายแล้ว
เออๆยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่แล้วไสน้องว่ามีเฟซก็น้องเอาให้ เผลอๆนี่ก็แม่นอยู่ว่าเราอะบางเทื่อจนศูนย์พู้นแหละเอาแบบ
<laughs>
แบบคือเราเอา LINE ให้เพิ่นไปแม่นบ่ล่ะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นใดเฮ็ดบ่เป็น
แล้วมาจ่มให้ฟัง
แล้วก็มาจ่มให้ฟังแบบ
<laughs> มาจ่มให้สาวเหมยฟัง <laughs>
เฮ็ดเออเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เออ
มันทำยังไงเหรอพี่ทำไม่เป็น
เออเออเออระบายออกมาเลยเออระบายออกมาเลยเออ
อ้าวพี่ เออก็ก็บ่จักสิอธิบายแนวใดเนาะก็บอกว่าเออ
กดดันเลย
พี่ให้ลูกหลานคนใกล้เคียงอะทำให้เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง
เออ เออ
สอนทำหน่อยสิทำไม่เป็นโอ้สิสอนจั่งใดเนาะ
แม่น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  ก็พ้อคือกันสาวเหมยก็พ้อคือกันเนาะแล้วก็คือแบบบางคนเด้อ ก็มาเม้นใส่สาวเหมยเนาะว่าเออถ้าสาวเหมยขอโทษนะเนาะสาวเหมยว่าบ่สุภาพ ถ้าสาวเหมยโสดนี่ผมมาขอเลย ค่าสินสอดสองหมื่นบาทโอ้บ่บ่ต้องดูถูก อืมบ่ต้องดูถูก ถ้าบ่มักสาวเหมยก็เลื่อนผ่าน
แม่น
อ่า
เพราะว่าเราก็พ้อมาหลายเบิดรูปแบบน่ะเนาะทางโลกออนไลน์
แม่นๆ พวกเราสิมาให้แต่ละคนมาฮักมามักเรามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะสิให้เออคนนี้มักข้อยคนนั้นมามักข้อยมันก็เป็นไปบ่ได้เด้ แต่ว่าบางคนก็เว้าใส่สาวเหมยว่าอ่า อิหยัง หลายหลายอย่างนะ
อืมมันคนก็สิบ่คือกันเบิดทุกคนเนาะแต่หมายถึงแบบคันส่วนหลายสิพ้อ ที่พ้อใส่เว้าใส่ว่าน้องพลอยคือทักมาแบบในทักแบบตอนแรกนี่มานี่มาในรูปแบบ เอฟ ซี
อืม
แต่พอทักไปทักมาแบบเว้าม่วนคุยนำเราเออเราก็ตอบเนาะแต่พอเว้าไปเว้ามา
แม่น
น้องพลอยเคยมีครอบครัวไหม ก็ตอบความจริงหั้นแหละเนาะ
อืมก็บ่มีเหมือน
ไม่เคยมีค่ะเออ โสดไหมล่ะถ้าไม่เคยมีครอบครัว อ้าวคือมาถามอิหยังแบบนี้ล่ะบาด
แม่น
อันจริงมันก็บ่ควรถามเนาะถ้าน้องว่าแบบนั้น
บางบางคนก็รู้อยู่ว่าทางสาวเหมยเองก็มีลูกแล้วเนาะ มีลูกก็มาบอกว่า อ่าสาวเหมยโสดเหรอเออ แล้ว เว้าใส่แนวนั้นแนวนี้เออก็ก็เราบ่ถือสาดอกแต่แต่ละคนก็มันก็นิสัยบ่คือกันบางคนก็เข้ามาได้ดีแต่เราก็บ่ได้เหมารวมเนาะบางคนนี่ก็เออเข้ามาให้กำลังใจเออเฮ็ด YouTube เป็นจั่งใดบางคนอ้ายเพิ่นก็อ้ายๆเพิ่นก็ใจดีเดะ
แม่มันก็เป็นบางคนเนาะ
อืมแม่นเราก็บ่เหมารวมดอกแต่ว่าส่วนบางคนก็คือบางคนนี่ก็สิมักเม้นใส่สาวเหมยแหน่บ่ดีสาวเหมยก็บ่ถือสาดอกถ้าเพิ่นบ่ฮักบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านคลิปสาวเหมยไปเรื่อยๆเนาะ
แม่ประเด็นคืออันนี้ก็คือความในใจของยูทูบเบอร์เนาะคืออยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้ว่าเออควรเว้าบ่ควรเว้านี่ก็ความในใจอะไรที่มาเว้าในมื้อนี้ก็เนาะ
ก็อย่าเพิ่นเว้าเพิ่นอยากเว้าใส่ก็เว้าเนาะเนาะเว้าใส่โลดแหละเพิ่นอยากเพิ่นน่าสิอยากเว้าใส่ว่าง่ายแหละก็อย่าเพิ่นดอกเนาะอ่าก็ก็สรุปมาแล้วก็คือถ้าผู้ใดอั่นมักฮักทางน้องพลอยเพิ่นก็ทัก <laughs>
เออ
บางคน
เปิดเลยซะมื้อ
บ่บางคนก็ว่าถามสาวเหมยไปเปิดโคงเปิดคลิปเปิดใจแล้วตัวเองอ่าทำไมไม่หาให้ตัวเองด้วยไม่ต้องหาตัวเองบ้างอืมแม่นบางคนนี่ก็แต่แต่กี้แต่เนาะบางเทื่อเขาเจ้าก็ทักเข้ามาแบบบางคนก็คิดว่าเออเป็น YouTube น่าสิมีผู้บ่าวลมเลยแหละแต่บ่กล้าทักเข้ามาแหละเอาตรงๆเลย
เอาเอาสิว่าตรงๆก็คือ YouTube นี่หาให้แต่ผู้อื่นบ่หาให้เจ้าของ
เออแม่น
เจ้าของบ่มี
เจ้าของน่ะบ่มีเลยเดะคือความหมายเขาเจ้าทักเข้ามาคือแบบมาขอแต่เฟซขอ LINE ขอผู้สาวเด้เขาเจ้าบ่ลมกับ YouTube เด้ก็บ่เป็นหยังดอกหาให้สาวโสดก่อนส่วนเราบ่โสดเอ๊ยส่วนเราโสดน่ะเอาไว้ตามหลัง <laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs> เออ
ทางเอื้อยเมยนี่เราก็เว้าไปเรื่อยๆ
ๆเว้าสดเนาะถ้ากะถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะแม่นเพราะว่าทางเราก็อ่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปมาในมื้อนี้ก็ยังบ่มีหยังหลาย
เว้าเล่นหัวกันแหละเนาะ
เว้าลิ้นบ่แม่นเว้าลิ้นเว้าหัวก็
โดยในมือว่าง
แม่นคนก็บ่ได้หลายดอกในมื้อนี้เนาะก็เลยอาจับกล้องมาอ่าถ่ายสัมภาษณ์นางพลอยบ่ <laughs> แต่ก็อีกบ่โดนเราก็สิออกไปหาสาวโสดแหล้วเนาะก็บ่รู้ว่าสาวโสดทางใดมืดแปดด้าน
บัตรคิวที่หกสิบเจ็ดชาเขียวปั่นสามจอกได้แล้วเด้อ
ๆก็จะมาจังหน่อยออกมาเนาะ
<laughs> อ้าวบ่รู้ว่าสาวโสดอยู่ทางใดเดะ
อ่ะสรุปว่ายังบ่มีทางซะมื้อนี้เนาะ
ยังบ่มีทางไปคันเป็นไปได้ก็สินั่งกินกาแฟมื้อนี้แหละเบิดมื้อค่ำสิออกไปนะเพราะว่าเรือนเราบ่มีแอร์เดะสองมาก็อยู่นี่มันเย็น
บัตรคิวที่หกสิบเจ็ด
<laughs>
ชาเขียวปั่นหวานนำสามจอกได้แล้ว
นางพลอยถึงใจ <laughs> เว้าบ่ได้เด้อเนาะเออ
เธอทำบ่มีเอเลย
เรือนเรามีแอร์เรือนเรามีแต่พัดลมเนาะเออก็เว้าหยอกเว้าหยอกกันซื่อๆก็อีกบ่โดนดอกประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงบ่จักโมงวะอืมเบิ่งก่อนโมงโทรศัพท์ข้อยเสีย
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า
ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าปะตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าป้าอยากแจกเฟซเด้อบ่จัก
เอ้าบ่เป็นหยัง เอฟ ซี คันเข้าไปเบิ่งในช่องก็คือสิเห็นและคือรู้แหละเนาะก็ฝากติดตามแหน่หั้นแหละ
โอเคโอเคว่าระยะห่างเนาะทางเราสองคนกับน้องพลอยก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะอ่ามื้อหน้ามื้อในหรือว่า เอฟ ซี อยากให้สาวเหมยกับน้องพลอยเฮ็ดคลิปก็บอกมาเลยเลยเนาะอ่าคอมเมนต์มาเลยเลยอยากให้เฮ็ดคลิปหยังเดี๋ยวสิจัดการให้เออเนาะอ่าคอมเมนต์มาเลยเด้อเนาะ
โดย
อันนี้ได้ก็ว่าระยะห่างทางสาวเหมยกับน้องพลอยก็สิได้ขอตัวปิดคลิปลงพอส่ำนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็อ่าโดนพอสมควรสองมาคือสิได้ออกไปข้างนอกแล้ว
คนก็เล่นหลายแท้เนาะ
แม่นๆเอาว่าระยะห่างทางก็สิได้ขอตัวปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะอ่ะสบายดีโดย